สำหรับมหาสติประธานในสูตรในวันนี้เป็นเรื่องของอายตนะบัพคือว่าได้เรื่องอายตนะหวังว่าท่านหลายคงยังจำได้ <c oughs> ที่พุมเคยนำประสูตรสูตรหนึ่งที่กล่าวถึงงูงเหลือมแก่เมื่อฟังบทอายตนะที่พระท่านไปซ้อมในธรรม ในสมัยพระพุทธกจ้าศพฟังบทอัญตนะแล้วมีความพอใจมากติดใจอยู่ในบทอัตนะนั้นท,ทั้งทั้งที่ไม่รู้ภาษาว่าภาษานั้นเขาว่ากันยังไงแต่พอใจในเสียงตายแล้วไปเกิดเป็นเทวดาตายจากงูเหลือมแก่ไปเกิดเป็นเทวดา ตายจากเทวดามาเกิดเป็นพรหมมาเป็นอเจเรกได้ที่ไปฉุกยาณแล้วต่อมาได้พบ,พ,บพระอราหันต์เพียงพระท่านแนะว่าว่ายังไงถ้า,ายตนะหรืมอมยตนะเสียแล้วหรือเท่าน,นี้ก็เกิดความละอายกับใจพระเทศอายตนะให้ฟังโดยย่อท่านได้ประโสดาบัน ต่อมาอีกเวลาครู่หนึ่งพระเทายตนะโดยพิสดารท่านได้สำเร็จอนาถัตผลเป็นอันว่าพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จประทศคลถ้าเรารู้จักใช้รู้จักประพฤติปฏิบัติแม้แต่เพียงเล็กน้อยก็มีผลเป็นพระอาหารหันได้เช่นบทอายตนะนี้สำบทสําหรับบทอายตนะในมหาสติปัฏฐานสูตร ผมก็จะขออารัตนาพระบาลีที่องค์สมเด็จพระจินสีทรงตรัสไว้มากล่าวนำก่อนเสมอว่าท่านตารัสว้ยังไงแล้วก็มาธิบายในการด้าน,ด,านด้านปฏิบัติกันต่อไปทั้งนี้เพื่อจะยกตนออกซิว่าธรรมะที่ผมมาสอนเป็นของผมเป็นผู้สร้างขึ้นแต่ความรู้สึกของผมเป็นอย่างนี้เมื่อไรผมก็ต้องแย่งที่พระเทวทัตยอยู่เมื่อน,นั้น ผมต้องสารมรเทวทัตเลยไม่ทำหรอกไม่เอาไม่ขอไปยั่งที่ท่านอยู่แต่ก็ว่าไม่ได้อาจจะเผลอลงไปมาอะไรก็ได้จงอย่าคิดว่าผมเป็นผู้วิเศษผมมีความรู้สึกตัวอยู่เสมอว่าผมยังเดินอยู่เฉียดปากขุมนรกห่างไม่ถึงนิ้ว จนกว่าจะสิ้นลมปราณมื่อไรแล้วก็ไม่ได้ไม่ลงนรกมาไร่นั่นแหละจึงจะมีความพอใจว่าเราพ้นนรกเวลานี้ยังมีความรู้สึกวันๆอยู่เสมอว่าเมื่อเวลาตายลงไปอาจจะไหลลงบนนรกเมืาอลรก็ได้ตอนนี้ไปเขาได้โปรดฟังบทายตนะตามพุทธพจน์ทบทพระบาลีจเจ้าพระบาลีมาว่านิดเดียว และขอแปลเป็นภาษาไทยตามสำนวนนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนว่าปุณะจักรังพิกเวภิกขุธรรมเมสุธรรมานุปัสสีวิหารติเป็นตน้นบาลีเขาว่าเท่านี้เึ <c oughs> ื่อแปลเป็นภาษาไทยตามสำนวนนบาลีฟังยากหน่อยแด้ขอนำมากล่าวให้ท่านหลายได้รับฟัง ว่าดูก่อนพิสุกนั้นหลายข้ออื่นยังมีอยู่อีกพิสุย่อมพิจารณาหินธรรมในธรรมเพื่อ,อยตนะภายในและยตนะภายนอกอย่างละหกเ่าดูก่อนพิสุกนั้นหลายอย่างไรพิสุย่อมพิจารณาหินธรรมในธรรมคืออยตนะภายในและอยตนะภายนอก ว่าดูก่อนพิสูจทั้งหลายพิสูจในพระธรรมวินัยนี้ย่อมรู้จักตาด้วยย่อมรู้จักรูปด้วยอันหนึ่งสัญญอดคือกิเลสเป็นเครื่องร้อยรัดย่อมเกิดขึ้นอาศัยตาและรูปทั้งทังสองนั้น,อ,นอันใด ย่อมรู้จักอน,นันด้วยอนหนึ่งความที่สังโยกยังไม่เกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นโดยอันใดย่อมรู้จักประการนั้นด้วยฟังยากนิดนะแต่ก็ฟังไปเพราะว่าเป็นสำนวนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนต้องว่ากันตามแบบอน,นึ่งความที่สังโยตี่เกิดขึ้นแล้วเสียได้ด้วยประการใด ย่อมรู้จักประการนั้นด้วยอนหนึง่งความที่สัญญชน์อันตนละสิแล้วย่อมไม่เกิดขึ้นไปได้ด้วยประการใดย่อมรู้จักประการนั้นด้วยย่ยอมรู้จักหูด้วยย่ยอมรู้จักเสียงดย้วยอันหนึง่งสัญญชน์ย่อมเกิดขึ้นเพราะอาศัยหูและเสียงทั้งสองอย่างนั้นอันใดย่อมรู้จักันันั้นด้วย อันหนึ่งสัญญนตความที่สัญญันยังไม่เกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นด้วยประการใดย่อมรู้จักประการนั้นด้วยอันหนึ่งความละสัญญตที่เกิดขึ้นแล้วเสียได้ด้วยประการใดย่อมรู้จักประการนั้นด้วยอันหนึ่งความที่สัญญนตนละเสียแล้วย่อมไม่เกิดขึ้นได้ด้วยประการใดย่อมรู้จักประการนั้นด้วย ย่อมรู้จักจมูกด้วยย่อมรู้จักกลิ่นด้วยอันหนึ่งสัญโยตย่อมเกิดขึ้นอาศัยจมูกและกลิ่นั้งสองอันใดย่อมรู้จักอันนั้นด้วยอันหนึ่งสัญโยตอันยังไม่เกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นด้วยประการใดย่อมรู้จักประการนั้นด้วยอนหนึ่งความละสังโยตที่เกิดขึ้นเสร็จแล้วด้วยประการใดย่อมรู้จักประการนั้นด้วย หนึ่งความที่สัญญาอันตนละแล้วย่อมไม่เกิดขึ้นต่อไปด้วยประการใดย่อมรู้จักประการนั้นด้วยย่อมรู้จักลินด้วยล้นย่อมรู้จักรถด,ด้วยหนึ่งสัญญาตย่อมเกิดขึ้นอาศัยลิ้นและรถชนใดสองอย่างอันใดย่อมรู้จักอันนั้นด้วย อันหนึ่งสัญญาตที่อันยังไม่เกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นโดยประการใดย่อมรู้จักประการนั้นด้วยอันหนึ่งสัญญาตี่เกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นแล้วเสีย kar ke kar ke. อั donc, อนหนึ่งความละสัญญตที่เกิดขึ้นแล้วเสียได้ด้วยประการใดย่อมรู้จักประการนั้นด้วย อันหนึ่งความที่สัญญอดันตนละเสร็จแล้วย่อมไม่เกิดขึ้นต่อไปได้ด้วยประการใดย่อมรู้จักประการนั้นด้วยย่อมรู้จักกายด้วยย่อมรู้จักโพธพะสิ่งที่พึงถูกต้องด้วยกายด้วยอันหนึ่งสัญชน์ย่มเกิดขึ้นอาศัยกายและโพธะั้งสองอันใดย่อมรู้จักอันนั้นด้วย หน,นึ่งสัญญาต์อันยังไม่เกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นด้วยบริการใดย่อมรู้จักบริการนั้นด้วยหนึ่งความละสัญญตที่เกิดขึ้นเส้นได้แล้วด้วยบริการใดย่อมรู้จักบริการนั้นด้วยหนึ่งความละความที่สัญญาต์อันตนละเส้นได้แล้วย่อมไม่เกิดขึ้นด้วยบริการใดย่อมรู้จักบริการนั้นด้วยย่อมรู้จักใจด้วย ย่อมรู้จักอาธรรมารมคือสิ่งที่พึงรู้ด้วยใจด้วยอันหนึ่งสัญญอดย่อมไม่เกิดขึ้นอาศัายใจและธรรมธมารมทั้งสองอันใดย่อมรู้จักอันนั้นอันหนึ่งความที่สัญญอดยังไม่เกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นโดยประการใดย่อมรู้จักประการนั้นด้วย อันหนึ่งความละสัชน์ที่เกิดขึ้นเสได้แล้วด้วยประการใดย่อมรู้จักประการนั้นด้วยอันหนึ่งสัชน์ที่อันตนละได้แล้วย่มอมไม่เกิดขึ้นต่อไปได้ด้วยประการใดย่อมรู้จักประการนั้นด้วยดังนี้พิสุย่อมพิจารณาหินธรรมในธรรมเป็นไปไภายในย่อมพิจารณาหินธรรมในธรรมเป็นไปไภายนอกกลาง ย่อมพิจรารณาเห็นธรรมในธรรมเป็นไปทั้งภายในทั้งภายนอกบ้างย่อมพิจรารณาเห็นธรมรมดาคือความเกิดขึ้นในธรรมบ้างย่อมพิจรารณาเห็นธรมรมดาคือความเสื่อมไปในธรรมบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดละความคือความเกิดขึ้นทั้งความเสื่อมไปในธรรมบ้างก็หรือสติว่าธรรมมีอยู่ ้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้ากเกเธอนั้นแต่เพียงสติว่าเป็นที่รู้แต่เพียงสติว่าเป็นที่อาศัยระลึกเธอย่อมไม่ติดอยู่ด้วยย่อมไม่ยึดถืออะไรๆในโลกด้วยดูก่อนพิสูจน์ทั้งหลายพิสูจย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมคือยตนะภายในและยตนะภายนอกดังนี้แลอันนี้เป็นสานวนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงตรัสผมก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องนำมากล่าวไว้เพื่อว่าเป็นการป้องกัน <c oughs> ที่จะให้คนอื่นมีความเข้าใจว่าผมเอาพระธรรมนี้สร้างขึ้นมาเองโดยลำพังนี่เมื่อกี้ว่ากันตามแบบพรมบาลีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำ ฟังแล้วปวดหัวไหมถ้าฟังตามนี้ก็กลุ่มใจเวลาที่เราจะปฏิบัติเราจะทำยังไง <c oughs> เวลาที่เราปฏิบัติเราก็รวบเอามาใช้เป็นจุดเดียวกันเพื่อเน้กล่าวว่าตาเห็นรูปในตานะั่นเป็นอายตนะภายในรูปนี่เป็นอายตนะภายนอกหูเป็นอายตนะภายใน หูฟังเสียงเสียงสัมผัสหูเสียงแปลยตนะภายนอกจมูกแปลยตนะภายในกลิ่นแปลยตนะภายนอกจไม่คู่กันจมูกชนกลิ่นหูชนเสียงตาชนรูปแล้วก็ลิ้นชนรสกายชนการสัมผัสใจชนอารมณ์ เป็นนวาตาเห็นรูปรูปสวยติดในรูปลืมไปว่ารูปเนี่ยมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความเสื่อมเป็นในามกลางมีการสลายตัวเป็นที่สุดหลงไหลไฝ่ฝันในรูปก็เชื่อว่าเป็นการหลงทุกขพระรูปกายทั้งหมดเป็นปันจจัยนำมาซึ่งความทุกข์ หอได้ยินเสียงเสียงเพราะชอบใจแปลว่าบางเอิญถ้าเสียงไม่เพราะก็สะดุ้งใจ <c oughs> ไม่ชอบใจเป็นอันว่าใช้ไม่ได้ในสองอย่างตาเห็นรูปรูปสวยจงมีความรู้สึกว่ารูปนี้ไม่มีสภาพทรงตัว เมื่อเกิดขึ้นมีความผ่องใสไม่ช้านานเท่าใดไม่ก็มีสภาพเสื่อมซมมแล้วก็สลายตัวไปในที่สุดพยายามหักห้ามอารมณ์ที่ฝืนต่อความเป็นจริง <c oughs> ที่เราติดในรูปติดในเสียงกันนีแ่แล้วอารมณ์มันฝืนความเป็นจริง ความจริงพระพุทธเจ้าสอนให้ยอมรับนับถือกฎของความเป็นจริงเท่านั้นไม่มีอะไรยากไม่มีอะไรลำบากเรื่องของธรรมดาธรรมดาถ้าในยอมรับนับถือกฎของธรรมดาในตอนท้ายที่เขาบอกอยู่แล้วแต่ที่เรามานั่งลำบากมานั่งเป็นทุกข์กันยนีเพราะาเราฝืนกฎธรรมดาเมาในรูป คิดว่ารูปที่เราต้องการน่ะมันสวยสดงดงามแต่ก็ไม่ได้ดูรูปคนก่นกอนรูปที่เกิดกันก่อนที่มันเก่าแล้วมันโทรมลงไปความจริงรูปที่โทรมลงไปนั่นมันก็เป็นรูปที่ผ่องใสเป็นรูปที่เราเพึงปรารานนาเหมือนกันบางทีจะผ่องใสดีซิกว่ารูปที่เราปรารถนาในปัจจุบันอันนี้ก็ต้องไปดูประวัติของท่านพระรีวัต ว่าพระฤวัตท่านคิดยังไงจริงเข้าป่าที่เขาให้พรบอกว่าขอเธอจงมีบุญอย่างกับคุณยายของเจ้าสาวซึ่งมีอายุร้อยี่สิบปีท่านถามว่าคนนี้หรือคุณาาายายเขาบอกวัใชัยบอกไอ้ที่ฟันงอกขอโทษผมงอกฟันหลุดฟันลอหนังตกละหลังกโกง ตัวเหมือนก็ไม้จิ้มผีผีตายซากอย่างนี้นั่นแหละคนมีบุญถามว่าเจ้าสาวจะเป็นอย่างนี้ไหมต่อไปในวันหน้าเขาบอกว่าเป็นจ้ะถ้ามีอายุถึงอย่างนี้ท่านเลยคิดถวายบังคมลาหนีบทเลยนี่เนื้อแท้จริงๆมันก็เหี่ยวมันก็ย่นลงไปไม่ว่าผู้ชายไม่ว่าผู้หญิงมันมีสภาวะเหมือนกันเมื่อตามองรูปแล้วก็จิต คุมจริงๆมันคุมที่จิตผมขอพูดแบบนักปฏิบัติไม่ขอพูดปริยัติจริงๆไอ้ตะคุมคุมตาคุมหูคุมจมูกคุมลิ้นคุมใจไม่เต็มพงกายเนี่ยไม่ได้ไปคุมคุมจริงๆคุมที่จิตตัวเดียวมาหาสติปัฏฐานเอาสติเข้าไปคุมจิต คอยเตือนจิตไว้ว่าเจ้าจงอย่าหลงรูปเพรารูปนี่จริงๆเนื้อแท้จริงๆมันไม่มีการทรงตัวเวลานี้เจ้าเห็นรูปที่กำลังพองใสก็มีความรักใคร่มีความปรารถนาจงเป็นดูรูปที่เกิดก่อนนี้ที่แมยุมากกว่านี้มีสภาวะเป็นยังไง แล้วมันเสื่อมโทรมลงไปขนาดนั้นถามเขาว่าไอ้ไวขนาดเดียวกับขนาดนี้เนี่ยเขาผ่องใสหรือว,ว่าเขาสุดโทรมแบบนี้บางทีเขาบอกเขาแย่ผ่องใสกว่านี้อีกนี่เราก็เพิ่งรู้ว่ารูปที่เราเห็นในปัจจุบันนี้มันก็มีสภาพอันเดียวกันเกิดขึ้นมาในเบื้องต้นโตบเติขึ้นมาผ่องใสใเต็มที่แล้วก็โทรมไปทีละน้อยดันน้อย ในที่สุดก็สลายตัวและรูปเต็มไปด้วยความสปกปรกหันไปดูน่นปฏิกูลระบบอาการสาิสองหันไปพิจารณาทาสี่หันไปพิจารณานวศีเก้าที่ผ่านมาแล้วเห็นรูปเมื่อเข้าเมอไรต้องเอาจิตใจเข้าไปจับสภาวะสามรายการนั้นทันทีว่าเจ้ารูปนี้มันก็เป็นสภาพแบบนั้น <c oughs> แต่ได้ว,ว่ามันไม่ตายอย่างเดียวมันมีความเสียงเป็นอิสุดเราไม่พึงปรารถนาในมันสำหรับเสียงก็ไมนการซึ่งมันไม่มีความหมายสำหรับเราเลยฟังแล้วมันก็ผ่านหูไปมันไม่ทำให้เราล่างกายเราอ้ว,วนขึ้นแล้วมันผอมลง รูปร่างเราไม่สวยฟังเสียงแล้วสวยแรงเราไม่มีฟังเสียงเรามีแรงร่างกายเราผอมฟังเสียงแล้วอ้วนร่างกายอ้วนเกินไปฟังเสียงแล้วผอมพอดีมันก็ควรยันับจะยึดถือเป็นสําคัญแต่นี่ฟังเท่าไรมันก็แค่นั้นไอ้ส่วนที่จะเป็นไปมีความสุขหรือความทุกข์มันอยู่ที่เราจะพึงปฏิบัติ <c oughs> มันอยู่ที่อารมณ์ของใจจงเป็นผู้ไม่ติดอยู่ในเสียงถือว่าเสียงไม่มีความหมายความสําคัญเดียวเป็นความสุขหรือความทุกข์คืออยู่ที่อารมณ์ของใจที่พิจารณาในธรรมที่ถูกต้องเท่านั้นมาเรื่องของกลิ่นติดกันนักเอกกลิ่นแบบนี้ไม่ดีกลิ่นแบบโน้นดีกลิ่นแบบโน้นไม่ดีกลิ่นแบบนั่นดีรวมง,งความแล้วมันไม่มีดีสักลิ่น เพราะว่าไม่ว่ากลิ่นอะไรทั้งหมดสัมผัสประสาทหูแล้วมันก็หายไปเป็นอันว่ามันเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็ไปอนัตาสลายตัวไปในสึกเหมือนกับเสียงนั่นแหละแต่ว่ามันที่ขังอยู่ในจิตเพราะจิตมันจําแต่ความจริงเสียงมันไปแล้วกลิ่นมันไปแล้วแต่จิตมันจําจิตมันเกาะทั้งทั้งสิภาวะอย่างนั้นมันไม่มีไอเสียงก็หายไปแล้วไอกลิ่นก็หายไปแล้วแต่จิตมันดึงใจเขาไว้ ว่าพอใจเสียงอย่างนี้พอใจกลิ่นอย่างนี้แล้วกลิ่นก็ดีเสียงก็ดีมันทําให้เราดีขึ้นแล้วมันทําให้เราเลวลงได้ไหมเราจะมีความสุขเราจะมีความทุกข์มันอยู่ที่กลิ่นที่เสียงหรือมันอยู่ที่จิตเนื้อแท้จริงๆมันต้องอยู่ที่จิตไว้กลิ่นก็ดีเสียงก็ดีไม่มีความหมายเมื่อฟังแล้วมันก็เบ็นาตาไปเลย หายไปเลยแล้วเราเวลามันไปแล้วเราไปดึงกลับมาได้ไหมมันก็ไม่ได้ไม่ได้ได้ไปยุ่งกับม,มันทําไมไปสนใจกับเสียงไปสนใจกับกลิ่นทําไมสําหรับรถก็เหมือนกันเว е ลาจะกินเข้าไปเลือกรถอย่างนั้นเลือกรถอย่างนี้หน่นไอ้ดีนี่อย่างนี้มันถึงจะดีอย่างนี้ไม่ดีต้องกินอย่างนั้นมีอย่างนี้กินไม่ได้ต้องไปกินอย่างโน้น ของที่กินเข้าไปแล้วทั้งหมดเลือกแล้วแต่รสเลิศทั้งสิน้นเป็นรสที่เราพอใจแต่ได้ว่ากินแล้วถ้าถ่ายมากลับเข้าไปกินใหม่ได้ไหมใบของที่ถ่ายลงไปแล้วเนี่ยออกไปแล้วมันเนื่องจาของที่มีรสเลิศที่เรากินเลือกกินมาอย่างดีแล้วแล้วเราจะกินใหม่ได้ไหม ทุกคนนี่เห็นยนึกว่าเอ๊ี่ร้งรงตาเนี่ยบ้าให้กินขี้เนี่ยจะว่าบ้าว่าดีก็ช่างแทใรถมันดีเรากินมันใหม่ถึงจะไม่เปลืองเราก็กินไม่ได้ทําไมจะกินไม่ได้สกปรกได้อของสกปรกน้าเป็นอะไรเปอาหารใช่ไหม ฉะนั้นก่อนจะกินคุนอย่าสนใจในรสพเบิงการละสังโย์ต,ต้องพิจารณาเป็นอาหารเรปริกูลสัญญามีบรรดาพระเนนทั้งหมดจงระวังให้ดีนะเวลาที่ใช้ข้าวทุกเวลาต้องพิจารณาหารเป็นอาหารเรปริกูลดสัญญา ว่าเราจะไม่กินเพื่อติดในรสเราจะไม่กินเพื่อติดในกลิ่นเราจะไม่กินเพื่อความอ้วนพฤฤีเราจะไม่กินเพื่อความผ่องใสเราจะไม่กินเพื่อยังกิเลสให้เกิดขึ้นเราจะกินเพื่อยังอัตภาพไปเป็นไปจงยาติดในรสถ,ถ้าติดในรสหลงในรสไม่พิจารณาอย่างนี้ได้จงพิจารณาว่าอาหารนี่มาจากพื้นฐานจากการสกปรกเพราะว่า ธาตุพืชทั้งหมดสปกปรกสัตว์ทั้งหมดสปกปรกเมื่อปรุงเข้าแล้วก็มารวมก,รกันกินข้าไปแล้วมันก็สปกปรกเมื่ออาหารเป็นที่เลี้ยงร่างกายสปกปรกร่างกายมันก็สปกปรกเพราะนั้นเราจะไม่ติดในรถอาหารเราจะไม่ติดในร่างกายของเราเราจะไม่ติดในร่างกายของบุคคลอื่นเพราะมันเป็นของสปกปรกต้องพิจารณาอย่างนี้นะ ถ้าไม่พิจารณาก่อนลงนรกทุกองเวลาก่อนชนะหันโปรดทราบไว้ด้วยถ้าตายแล้วไปตกนรกจะมาโทษกันว่าไม่สอนเป็นอันว่ารถเราก็ไม่ติดเพราะว่ารถมันผ่านปลายลิ้นกับโคนกลางลิ้นแลว้วก็หายไปที่คนลิ้นมันก็ไม่รู้สิกรถแต่รถมันทําให้เราหนุ่มขึ้นไหมถ้าเราแก่มันก็ไม่สามารถจะสร้างคนแก่ให้เป็นคนหนุ่มได้ มันก็ไม่สามารถจะสร้างคนที่มีโครคภัยไข้เจ็บงอมแงมให้มันหายจากโรคได้เป็นอันว่ารถไม่ได้เกิดประโยชน์สำหรับบุคคลผู้ติดเป็นเพียงว่ากินเข้าไปพยาธภาพเป็นไปอย่าสนใจในรถนี่เราห้ามอะไรห้ามลิ้นเลยห้ามไม่ได้ต้องห้ามใจรูปก็ไม่กันไม่ใช่ห้ามตา เสียงก็เหมือนกันไม่ใช่ห้ามหูกลิ่นไม่ใช่เสไม่ใช่ห้ามจมกูกลิ้นไม่ใช่ห้ามลสห้ามใจบอกใจว่าจงอย่าติดในสภาวะอันนั้นว่ามันมีสภาพไม่เที่ยงแล้วก็มันสักกมีการสลายตัวไปในที่สุดสําหรับการสัมผัสระหว่างกายต่อกายก็เหมือนกันในกายต่อกายเนี่ยมันไม่รู้สึกมันมีสภาพเป็นหัวหลักหัวต่อเป็นผี แต่สิ่งที่รับสัมผัสจริงๆมีความรู้สึกก็คือใจบอกใจว่ากายที่เข้าไปสัมผัสกับกายไอ้กายตัวนี้มันเป็นอะไรหันเข้าไปดูปริโกระบับในอาการสามสิองมันสะอาดด้วยสกปรกหันเข้าไปดูในธาตุสีหันเข้าไปดูในวันนวสีเก้า ว่ากายที่กําลังสัมผัสอยู่เนี่ยมันน่ารักหรือมันสะอาดแลมันสกปรกเราจะเห็นว่ามันเหมือนกับถุงอุจาระเคลื่อนที่หรือเหมือนกับซากศพเคลื่อนที่นี่มาธรรมารมที่เกิดขึ้นกับใจก็จงหลีกธรรมารมอย่างอื่นเสีย จับไว้อันเดียววัตถภาพร่างกายของคนคนดีของตส์คนดีของเราคนดีของเขาคนดีมันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราวัตถุธาตุทั้งหมดในโลกนี้ไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเราทั้งหมดเรารับทราบแล้วว่ามันไม่ใช่เราและไม่ของเราเราจะไม่ยึดถือมันต่อไป อันนี้เป็นสําหรับในยตนนีนก็ดีในปัญญไข่ก็ดีเป็นวิปัสนาญาณทั้งหมดเป็นอันว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้มันเป็นสมบัติของตัณหาที่สร้างขึ้นเมื่อมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็มีความเสื่อมไปในทากลางมีการสลายตัวไปในที่สุดมันเป็นปัจจัยนำมาเส่งความทุกข์ถ้าเรายึดถือมัน ถ้าเราเปลื้องมันเสียนได้เมื่อไรเราจะมีขจิตเป็นสุขเมื่อนั้นเว้นนั้นว่าองค์สมเด็จพระพักวันบรมศาสดาให้พิจารณาหาความจริงจากรูปสิ่งที่ตาเห็นจากเสียงที่เข้ามาสัมผัสหูจากกลิ่นที่มาสัมผัสจมูกจากรถที่เข้ามาสัมผัสลินจากกายที่มาสัมผัสกาย แล้วก็จากอารมณ์ที่เกิดขึ้นกับใจนี่ศูนย์แห่งการปฏิบัติจริงๆก็คือระวังที่ใจตัวเดียวถ้าใจยอมรับนับถือก็อขึ้นความเป็นจริงรู้ว่ามันเป็นอะไรเสียแล้วแล้วมายึดถือในมันการเจริญมหาสติปัฏฐานไม่ใช่ไปเจาะเฉพาะจุดใดจุดหนึ่งต้องใช้อารมณ์ทั่วทั่วไป ไม่ใช้ในเวลาเดียวกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งอนาปานุสติกรรมฐานต้องทรงเป็นปกติในเวลาปฏิบัติขบัรได้แนพุทธบริษัทก็ไม่ได้บังคับว่าต้องนั่งหรือต้องนอนต้องยืนต้องเดินท่านจะนั่งท่านไหนจะนอนท่านไหนจะยืนท่านไหนจะเดินจงกรมท่านไหนก็ทําได้ตามปกติ ถ้าจิตมันพุ่งสั้นก่อนน้อมจิตไปจับอนาปานุสติกรรมธานจิตมันรักสวยรักงามก็ไปคว้าเอาปฏิกูลบับทาตุมบับนวสีมาใช้ถ้าจิตมันเมาในเวทนาใ,นใดๆก็ไปดูในเวทนานุวสนาถ้าเป็นการควบคุมกำลังใจให้ทรงตัวจริงๆต้องจับอยู่ที่จิตตานุวสนาเป็นปกติ อายืดศูนย์จิตตานุ้วิสนาเป็นปกติและอารมณ์เลวมันจะเกิดขึ้นไม่ได้กำลังใจเข้มันรดาแต่พุทธบริษัททั้ไหลายก็จะเข้าจุดสูงสุดคือพระนิพพานตามที่พระพุทธเจ้าต้องการสำหรับการแนะนำในพระกรรมฐานในมหาติปฐานในาสูตรบทว่า,ายตนะสำหรับวันนี้ก็ขอ,อยุติไว้แต่เพียงน,นี้ต่อที่นี้ไปเขมบรดาท่านหลาย พยายามทรงกายตามอธัธยาศัยที่ท่านจะเปียงทรงนั่งนอนยืนเดินได้ตามอธัธยาศัยแต่ทรงอารมณ์ใจไว้ในายตนะพยายามทําลายสัน์ทั้งสิบราการตามความมุ่งหมายที่องค์สมเด็จพระจิตตมานทรงแนะนําจึงกว่าจะได้เวลาสมควรของท่านสวัสดี